เอาเป็นจะตายอะไรฮะ
นะ อืมเป็นอะไรล่ะเป็นอะไรล่ะ อยู่ไม่สุขเลย ไปปล่อยมาเลย ตัวนี้อะไรเนี่ยนอนหลับโอ้ยนอนหลับนอนหลับ อ่าฮะนี่ก็ฟูเลยนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขาวลูกตัวสั้นป๊อกตรงนี้ นี่ก็ นี่อะไรเนี่ยอันนี้หมีหมี อันนี้หมีกิตลี่ อ่ะป้าแล้วมานี่แล้ว ขนเยอะจัง นั่นอะไรน่ะไปกัดหมอนทำไมน่ะ มันกัดหมอนใหญ่ละเว็บ อะไรลูกฮะ ฮะ
ตัวนี้น่ารัก
หมีหมี
คุณหนูบอกว่าคุณหนูจะไป
ตัวนี้กัดอะไรเนี่ยฮะกัดอะไร
ปล่อยให้คุณแก้วอยู่
กัดอะไรฮะ
ไงเนี่ย
หืมกัดอะไรหัวเปียกมาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเถียงเลยไปตามคุณแก้วกลับบ้าน
นี่นะ
แพมแพมอย่าขู่น้องนะ
อมแพมห้ามขู่น้อง อมแพมมาเข้ากล้องแล้วลูกมา นี่แล้ว ตรงนี้กันแล้วตรงนี้กันแล้วตรงนี้กันแล้ว งดโชว์งดโชว์
อะไร ไปเลยเอา
แพมเพลงปล่อยแพมมาป้าเร็ว เพลงปล่อยแพมมาสิ
ไม่ไป
ยังฟูเลยตัวนี้
ไม่รัก
พิเศษกว่าเดิมรับความคุ้มครองกระดูกแตกหักจากอุบัติเหตุสูงสุดหนึ่งแสนบาท
ขายตัวผู้
โครงการเมือง
น่าจะขายแต่ตัวผู้นะ
เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นวันละหกบาทหรือเลือกรับความคุ้มครองชีวิตสูงสุดห้าแสนบาท
อ่า เออ
โทรเลยศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด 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 เมืองไทยประกันชีวิต
แพมแพม
ผิวดูเนียนอย่างพี่สิวเซียนไม่มีเห็นหรอก